สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการผู้หญิงคิดเป็น
ผู้หญิงคิดเป็น
วันนี้มาพบกันในความสดชื่นสดใสแบบนี้นะ
ค่ะ ต้องแล้วเป็นแบบว่า summer summer ท้าลมหนาวในสตูดิโออีกแล้วเราสองคน
นิดนึงแต่ไม่เป็นไรเขาแบบเบาเบาลงแล้วอืมนะแต่อากาศภายนอกอืม
นะคะ ใช่ นะคะ อืมฝนเหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะวันนี้ซ้ำสองนะคะ
ใช่ใช่วันนี้ยังลุ้นๆอยู่แต่วันนี้พกร่มมาแล้วล่ะ
ใช่ ใช่ไหมจากเมื่อวานที่แบบว่าเจอเหตุการณ์อยู่ดีฝนตกซะนี่
ใช่ เมื่อวานไม่มีเพราะคิดว่ามันจะไม่ตกไง
ใช่
อืม
คนรอบข้างจีตอนนี้เพื่อนฝูงคนสนิทรู้สึกว่าจะป่วยกันไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะยังไงก็อย่างที่เตือนกันหลายๆครั้งแหละดูแลสุขภาพของคุณผู้ชมเองด้วยนะคะเพราะว่าอากาศบ้านเราตอนนี้เนาะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวไปหมดเลยนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ก็อาจจะเป็นหวัดได้ง่ายนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะอืม
ค่ะ ใช่ นะคะแล้วส่วนภาคเหนือกับภาคอีสานที่แบบว่าอากาศอุณหภูมิลดลง
ค่ะ เออใช
ก็ต้องรักษาสุขภาพด้วยเพราะว่ามันแปรปรวนมาก
่ ค่ะ อืมได้ข่าวว่าเย็นมากเลยใช่ไหม่ค่ะอืม
แม่ก็บอกอุ้ยหนาวหนาวใช อืมนะคะเอาล่ะยังไงก็เตรียมสุขภาพให้พร้อมกับสภาพอากาศที่แปรผันไปแบบว่าไม่เว้นแต่ละวันเลยอืมนะคะเอาล่ะพูดประเด็น
ใช่แหละ ค่ะ ถูกต้องอ่า
เอส เอ็ม เอสดีกว่าอืม
ถูกต้องร่วมสนุกกันดีกว่านะคะ วันนี้ประเด็นหัวข้อ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ค่ะ อย่างที่เราบอกว่าเราจะเปลี่ยนแปลงไปทุกวันแล้วนะคะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ร่วมกับร่วมสนุกกับหัวข้อเรียกได้ว่าเป็น
อืม
topic เลยนะประจำวันของเราถูกต้องนะคะ
ค่ะ หลากหลายจะได้ติดตามกันได้ทุกวันอืม
อ่าวันนี้ค่ะถามคุณผู้ชมเลยค่ะว่าข้อดีค่ะของการไร้คู่นี่คืออะไร
ค่ะ อืม
นะหลายๆคนพอพูดถึงไม่มีแฟนไม่มีคู่ไม่มีคู่รักเนี่ยคิดถึงแต่แง่ไม่ดี
อ๋อใช่ใช่
คิดถึงแต่เรื่องที่แบบโอ๊ยจะต้องเศร้าสร้อยแล้วก็เลยพลิกค่ะถูกต้องถามคุณผู้ชมค่ะว่าถ้าเกิดไม่มีคู่ขึ้นมาแล้วเนี่ยข้อดีของการไม่มีคู่คืออะไรนั่นเองนะคะพิมพ์
ฉันเหงา อืม
บีพี
อืม
ตัวใหญ่ค่ะเว้นวรรคแล้วตามด้วยคำตอบของคุณนะคะส่งมาที่
ค่ะ
สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมสนุกกับเรานะคะลุ้นรับค่ะของรางวัลจาก บี เอส ซี นะคะ Diva Collection ไปท่านละหนึ่งรางวัลนะคะ
ค่ะ อืม ถ้าไม่อยากจะลุ้นโทรเข้ามาเลยยังไงก็ได้แน่นอน
อืม ใช่แสดงความคิดเห็นกันนิดนึงใครที่ยังโสดอยู่หรือว่าตอนนี้อาจจะมีคู่แล้วแหละแต่มาคิดถึงข้อดีว่ามีคู่จริงๆก็มีข้อเสีย
ถูกต้อง ค่ะ เออ ถูกต้องค่ะเยอะแยะเลย
อืมตอนโสดอยู่มีข้อดียังไงอะไรอย่างเงี้ยลองพูดคุยกันได้
ค่ะ ข้อข้อดีของการไม่มีคู่หลักๆนะในความคิดตัวเราเองอันนี้ยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมแบบว่าจะคิดเหมือนกันไหมแหมจีว่าการไม่มีคู่ทำให้ผู้หญิงเก่งขึ้น
อืม อ่า เก่งขึ้นอยู่ได้ด้วยตัวเองอืม
เก่งขึ้นเพราะว่า เพราะว่าเหมือนพอตอนมีคุณแฟนใช่ไหมอะไรๆก็จะแบบว่าจะต้องไปด้วยกัน
เหมือนคนง่อยเปี้ยเสียขานะทำอะไรไม่ค่อยเป็น
ถูกต้องทำ ทำให้หน่อยขึ้นรถเมล์ไม่เป็นไปไหนไม่เป็นพอไม่มีอยู่คนเดียวเนี่ยต้องดำเนินชีวิตเองไงก็อาจจะแบบเก่งขึ้นอะไรที่ไม่เคยทำก็ต้องทำให้ได้อะไรแบบนี้นะคะ
อื ม อืม ใช่ อุ้ยยังมีอีกมากมายเดี๋ยววันนี้พี่จุ๊บมาด้วยเราจะได้ถามพี่จุ๊บด้วย
อืม ต้อง ค่ะ
ว่าไม่มีคู่มีข้อดียังไงเออนะ
อ่า คุณผู้ชมโทรเข้ามาได้เลยนะเราบางคน่อาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วจะฉันจะโทรมาตอนไหนอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช อืมโทรมาได้ตลอดทั้งรายการเลยนะคะเดี๋ยวยังไงช่วงหน้าเราจะบอกเบอร์ให้ร่วมพูดคุยกันนะคะแต่ว่า
ถูกต้องเลยค่ะ ค่ะ
ในช่วงหน้าอีกแหละนะคะ มีเรื่องราวมาฝากกัน
ค่ะ
ตู้เย็นทุกบ้านย่อมมี
อืม ค่ะ
แต่จะใช้อย่างไรอย่างมืออาชีพเนี่ยต้องมาติดตามอ๋อเขาต้องมีหลักการใช้ด้วยนะเออ
อ๋อ นะใช่ ในตู้เย็นค่ะ มีลูกชิ้นไหมคะ <laughs> ใช่ถ้าในตู้เย็นมีลูกชิ้นหรือว่าชอบทานลูกชิ้นนะคะ
เออ ไปกันได้เออ
เดี๋ยวจีมีมาฝากกันค่ะว่าต้องระวังกันแล้วแหละนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
อืม อ่า ค่ะ